โอ้หนอจะไม่ให้รักเธอได้ยังไงนะคะลิซ่าทุ่มทุนสร้างค่ะเพื่อ Blink สักขนาดนี้นะคะ นี่แอดก็ยังดูวนไปค่ะกับ The Movie นะคะของน้องลิซ่าค่ะ เครื่องหนึ่งนะคะก็ดูไปค่ะ เครื่องหนึ่งก็ทำข่าวไปนะคะ ก็ต่อข้อคำถามค่ะที่ว่า เอ็ม วี นะคะของน้องลิซ่าเนี่ยจัดทำขึ้นเองนะคะในช่อง lilifilm เนี่ยเอ่อเธอจ่ายค่า production เองหรือเปล่านะคะ ก็ขอตอบแทนตรงนี้เลยนะคะว่าใช่ค่ะ น้องออกเงินเองนะคะ ค่ายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เพียงแต่ว่าให้อิสระนะ ใครอยากจะทำช่อง YouTube นะคะก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าต้องออกเงินเองนะจ๊ะ แล้วก็น้องลิซ่าค่ะป๋าอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ Lily Dance หนึ่งค่ะ ที่ถ่ายในสตูดิโอนะคะ อันนั้นเนี่ยเธอก็จัดงบด้วยตัวเองนะคะ แต่ก็ค่อยๆนะพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกว่า up level ตลอดค่ะ ทุ่มทุนสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ และครั้งนี้ค่ะก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ได้เห็น The Movie ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เอ่อ Lily Dance แล้วนะ คือมัน up level นะคะ แทบจะเป็น เอ็ม วี อีกอันหนึ่งเลยนะ ก็สุดยอดมากๆเลยค่ะ เรียกว่าดูซ้ำวนไปนะคะ เหมือนกับเป็นของขวัญค่ะ ที่น้องลิซ่าจัดให้นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เธอแทบจะไม่ได้ตังค์จากส่วนนี้เลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเธอก็อาจจะไม่ได้เลยนะ แล้วก็ลิซ่าค่ะ ก็อยากจะทำให้กับ Blink นะคะ ได้ดูนะ น้องก็ปกติก็คือจะไม่ค่อยเห็นเนาะ มาไลฟ์คนเดียวอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีนะคะ หรือว่าบางทีพวกโซเชียลอะไรเงี้ย เธอก็ไม่ค่อยโพสต์อะไรค่ะ แต่ว่ามาทีนะ ก็จัดเต็มให้เลยนะคะ แบบมาเป็นคลิปแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นผลงาน masterpiece นะคะ ให้เรานั้นเก็บเอาไว้ดูวนไปค่ะ ซึ่งมันดีต่อใจสุดๆเลยนะ ซึ่งก็อย่างที่เรานะคะ รู้ๆกันอยู่ค่ะ ว่าเธอนั้นงานยุ่งมากๆนะคะ ไหนจะถ่าย Youth with You Season สาม นะคะ ไหนจะงานคอนเสิร์ตเนอะ The Show ที่เพิ่งจบไปนะคะ มันก็ต้องซ้อมนะ เราก็ยังมีพวกโฆษณาต่างๆที่เข้ามานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าน้องลิซ่านั้นได้นอนได้พักกันบ้างหรือเปล่านะ เพราะต้องมาจัดทำ The Movie ให้กับเราได้ดูนะคะ เชื่อว่าค่ะ มันต้องมีทั้งวางแผนนะ คิดคอนเซปต์ไหนจะซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้อีก โอ้โห แทบจะไม่มีเวลาเลยนะ แต่ทำออกมาก็เรียกว่าสุดยอดนะ production เนี่ยอย่างกับ วาย จี มาเองเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นความเจ๋งของน้องลิซ่าอย่างหนึ่งเลยนะ เรียกว่าเธอนะคะ เป็นคนมีของค่ะ จัดออกมาทีไรนะ ก็ต้องยกนิ้วให้กับเธอเลยค่ะ ทุ่มสุดตัวนะคะ เพื่อ Blink ขนาดนี้ค่ะ จะไม่ให้รักเธอได้ยังไงนะคะอ่ะก็มาตอบตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ ที่มีคนถามอยู่นะ ใต้คลิปนะว่า เอ๊ะ เนี่ยน้องลิซ่านะคะ ทุ่มทุนเองหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าใช่ค่ะ เธอนั้นสายเปย์นะ สมฉายาจริงๆค่ะ เพื่อที่จะคืนกำไรให้กับ Blink นะคะ ก็เลยจัดให้นะ ก็เธอทำโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ แค่อยากจะให้ Blink นั้นมีความสุขค่ะ แอดก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ เป็นเรื่องราวของเธอนะคะ ที่วันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าชื่นมื่นนะ ชื่นใจกันทุกคนเลยนะคะ ได้ดูวนไปกันคนละกี่รอบนะ มาพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า